สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ลงทุน .invest นะคะ วันนี้เรามีคำถามที่น่าสนใจมาฝากกันค่ะ ก็คือเวลาที่เราเห็นตลาดหุ้นมันดูนิ่ง ๆ เรียบ ๆ เหมือนจะน่าเบื่อเนี่ย เคยสงสัยกันไหมคะว่าจริง ๆ แล้วเราอาจจะกำลังพลาดเรื่องราวอะไรที่น่าตื่นเต้นไปหรือเปล่า ก็ดูอย่างภาพรวมตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาสิคะ แดงหมดเลย แต่ตัวเลขมันขยับน้อยมากเลยนะคะ อย่าง S&P 500 กับ NASDAQ เนี่ย ลบไปแค่ ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์เอง ส่วนดาวโจนส์ก็ลบไป ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์คือถ้าดูเผินๆนี่เหมือนเป็นวันที่ตลาดแทบไม่ไปไหนเลยค่ะ ดูแล้วก็น่าจะไม่มีอะไรให้น่าสนใจเท่าไหร่เลยเนาะ นั่นแหละครับประเด็นเลย เพราะว่าภายใต้ความนิ่งที่เราเห็นกันอยู่เนี่ย มันมีเรื่องใหญ่ซ่อนอยู่ครับ แล้วจะบอกให้นะคะว่าเรื่องราวทั้งหมดของวันนี้เนี่ย สรุปได้ด้วยตัวเลขแค่ตัวเดียวเท่านั้นเอง เลข สิบเอ็ด ครับ สิบเอ็ด คือจำนวนวันที่หุ้นกลุ่มขนาดเล็ก หรือที่เขาเรียกกันว่า small cap เนี่ยนะครับทำผลงานได้ดีกว่าหุ้นขนาดใหญ่อย่าง S&P 500 ติดต่อกันถึง สิบเอ็ด วันทำการเลยครับ เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเบรกแป๊บหนึ่งได้ไหมคะไอ้คำว่าหุ้นขนาดเล็ก หรือ small cap ที่ว่าเนี่ยค่ะ เพื่อให้ทุกคนเข้าใจตรงกัน ช่วยอธิบายง่ายๆ สั้น ๆ ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่ามันคืออะไร
อ๋อ ได้เลยครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ ถ้าบริษัทเป็นเหมือนเรือเนี่ย หุ้น small cap ก็จะเหมือนกับเรือเร็วลำเล็กๆอะครับ อาจจะยังไม่ใหญ่โตเท่าเรือบรรทุกสินค้า แต่ว่าคล่องตัวสูงมาก แล้วก็มีโอกาสที่จะเติบโตแบบก้าวกระโดดได้ ซึ่งดัชนี Russell สองพัน เนี่ยแหละครับ คือตัวแทนของหุ้นกลุ่มนี้ และตอนนี้ก็กำลังทำผลงานได้แบบสุดยอดไปเลยครับ
และนี่แหละครับ คือจุดที่พีคที่สุด การที่หุ้นเล็กเอาชนะหุ้นใหญ่ได้ติดต่อกัน สิบเอ็ด วันรวดแบบนี้เนี่ย มันเป็นสถิติที่ยาวนานที่สุดในรอบเกือบ สิบแปด ปีเลยนะครับ ครั้งสุดท้ายที่เกิดอะไรแบบนี้ขึ้นคือต้องย้อนกลับไปนู่นเลย เดือนมิถุนายนปี สองพันแปด ครับ นานมาก โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยนะคะ สิบแปด ปีเลยเหรอ แล้วปรากฏการณ์แบบนี้มันกำลังบอกอะไรเราเหรอคะ เหมือนกับว่าฝั่งหนึ่งคือบริษัทยักษ์ใหญ่ที่มั่นคงมากๆ ส่วนอีกฝั่งก็เป็นบริษัทเล็ก ๆ ที่มีแววจะพุ่งแรง
ใช่เลยครับ มันเป็นสัญญาณที่สำคัญมาก ที่บอกว่านักลงทุนกำลังมองโลกในแง่ดีมากขึ้นครับ คือพวกเขากำลังกล้าที่จะเสี่ยงมากขึ้นกำลังเดิมพันกับอนาคต เพราะเชื่อว่าบริษัทเล็ก ๆ พวกนี้แหละครับ ที่มีศักยภาพจะเติบโตขึ้นมาเป็นบริษัทใหญ่ ๆ ในวันข้างหน้าได้
เอาละครับ ทีนี้เรามาดูตัวเลขปิดตลาดวันศุกร์กันให้ชัดๆ อีกทีนะครับ จะเห็นเลยว่าดาวโจนส์ S&P 500 NASDAQ เนี่ย ปิดลบกันทั่วหน้า แต่ลองหันไปดูที่ Russell สองพัน สิครับ ปิดบวกสวนตลาดขึ้นมาได้ บวกไป ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ถึงจะดูไม่เยอะนะครับ แต่นี่คือดัชนีเดียวเลยที่เขียวได้ในวันนั้น และนี่แหละครับ คือสิ่งที่ตอกย้ำสถิติการชนะติดต่อกันที่เราคุยกันมาทั้งหมด สุดยอดไปเลยค่ะ เป็นเรื่องราวที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังวันที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรจริง ๆ นะคะ แล้วแบบนี้พอผ่านสัปดาห์ที่สร้างประวัติศาสตร์ไปแล้ว สัปดาห์หน้าล่ะคะ มีอะไรที่เราต้องจับตาดูกันต่อบ้าง สัปดาห์หน้ามี สอง เรื่องใหญ่ ๆ เลยครับที่จะขับเคลื่อนตลาด หนึ่งเลยก็คือฤดูการประกาศผลประกอบการของบริษัทต่างๆ ที่จะเริ่มขึ้นแล้ว ซึ่งจะบอกเราได้ว่าภาพรวมเศรษฐกิจจริง ๆ เป็นยังไง กับ สอง ก็คือความเคลื่อนไหวทางการเมืองครับ โดยเฉพาะเรื่องตำแหน่งประธานธนาคารกลางสหรัฐ หรือ Fed นั่นเองครับ งั้นเรามาเริ่มที่เรื่องผลประกอบการก่อนเลยค่ะ มีบริษัทไหนที่น่าสนใจเป็นพิเศษบ้างคะ
โอ้โห มีแต่เบอร์ใหญ่ ๆ ทั้งนั้นเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Netflix United Airlines แล้วก็ Johnson Johnson แต่สิ่งสำคัญที่นักลงทุนทั่วโลกรอดูเนี่ย ไม่ใช่แค่ตัวเลขที่ผ่านมานะครับ แต่คือมุมมองหรือแนวโน้มที่บริษัทคาดการณ์สำหรับกำไรในปี สองพันยี่สิบหก ที่เหลือต่างหาก ไอ้ตรงนี้แหละครับ ที่จะเป็นตัวกำหนดทิศทางราคาหุ้นจริง ๆ
ส่วนอีกประเด็นหนึ่งคือเรื่องการเมืองที่ก็ร้อนแรงไม่แพ้กันเลย โดยเฉพาะตำแหน่งประธาน Fed คนต่อไป เพราะคนนี้คือคนที่กุมทิศทางดอกเบี้ยของประเทศ ซึ่งกระทบกับเราทุกคนเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยมีกระแสข่าวลือออกมาว่าคุณ Kevin Warsh อาจจะได้รับตำแหน่งนี้ ซึ่งตลาดก็มีปฏิกิริยาในเชิงลบเล็กน้อยกับข่าวนี้ครับ เรื่องนี้ต้องตามกันติดๆเลยนะครับ เพราะมันส่งผลต่อภาพรวมเศรษฐกิจทั้งหมดเลย รับทราบเลยค่ะอ้อแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องแจ้งให้ทราบกันก่อนนะคะ ว่าตลาดหุ้นสหรัฐจะปิดทำการในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ค่ะ เนื่องจากเป็นวัน Martin Luther King Junior การซื้อขายจะกลับมาคึกคักกันอีกทีในวันอังคารนะคะ โอเคค่ะ วันนี้เราคุยกันหลายเรื่องมากเลย ตั้งแต่ตลาดที่ดูเหมือนจะนิ่ง ๆ ไปจนถึงสถิติใหม่ในรอบ สิบแปด ปีของหุ้นเล็ก แล้วก็เรื่องที่ต้องจับตาในสัปดาห์หน้า ถ้าจะให้สรุปทุกอย่างให้เหลือแค่ประเด็นเดียวที่สำคัญที่สุดสำหรับวันนี้เนี่ย มันคืออะไรคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่อยากให้ทุกคนจำได้จากวันนี้ก็คือ อย่ามองตลาดหุ้นแค่ผิวเผินครับ ภาพรวมที่เห็นอาจจะดูนิ่ง ๆ เหมือนภูเขาน้ำแข็ง แต่จริง ๆ แล้วใต้น้ำนั้นอาจจะมีการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ซ่อนอยู่ เหมือนกับการทำสถิติในรอบ สิบแปด ปีของหุ้นขนาดเล็กในครั้งนี้ครับ นี่เป็นเครื่องเตือนใจชั้นดีเลยว่า ในโลกของการลงทุน เรื่องราวที่สำคัญที่สุดมักจะซ่อนอยู่ลึกลงไป แล้วก็รอให้เราไปค้นพบมันครับ เป็นบทสรุปที่เห็นภาพชัดมากเลยค่ะทำให้เข้าใจเลยว่าทำไมเราถึงต้องมองให้ลึกลงไปกว่าแค่ตัวเลขพาดหัวข่าวทั่ว ๆ ไป
ถูกต้องครับ และนั่นก็คือภารกิจของลงทุน .invest ที่จะค้นหาเรื่องราวที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังตัวเลขพวกนี้ มาเล่าให้ทุกคนฟังครับ ขอบคุณที่ติดตามชมกันวันนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวในตลาดหุ้นที่คุณอาจจะมองข้ามไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ